ในทางกฎหมายเนี่ยการให้สิทธิ์ฟ้องชู้ระหว่างฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อันเนี้ย มีความแตกต่างกันนะครับ โดยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 1623 นะครับวรรค2เนี่ย บัญญัติไว้ว่าสามีจะฟ้องเรียกค่าทดแทนจากผู้ล่วงเกินภรรยาไปทำนองชู้สาวก็ได้นะครับ และภรรยาจะเรียกค่าทดแทนจากหญิงอื่นที่แสดงตนโดยเปิดเผย เพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับสามีในทำนองชู้สาวก็ได้นะครับ ซึ่งความแตกต่างกันนะครับ ก็คือกรณีถ้าเป็นฝ่ายชายจะฟ้องชู้นะครับ คนที่มายุ่งเกี่ยวกับ ภรรยาของตนเนี่ยตามกฎหมายแล้วนะครับ แค่ มาล่วงเกินนะครับ จะเป็นล่วงเกินทางใดก็แล้วแต่นะครับ จะล่วงเกินโดยผู้หญิงยินยอมไม่ยินยอมนะครับ หรือจะผู้หญิงจะลักลอบมีชู้นะครับ ลักลอบ มีผู้ชายอื่นนะครับ โดยจะไม่แสดงตัวนะครับ ไอ้อย่างเงี้ย สามีนะครับก็สามารถที่จะฟ้องชู้ได้นะครับ ในทางกลับกันเนี่ยผู้หญิงนะครับที่สามีนะครับไปมีผู้หญิงอื่นนะครับ กฎหมายเนี่ยกลับนะครับ ให้ ฝ่ายหญิงเนี่ยมีสิทธิ์นะครับ ฟ้อง หญิงอื่นเนี่ย นะครับ ได้ในกรณีที่นะครับ หญิงคนนั้นเนี่ย ต้องแสดงตัวโดยเปิดเผยนะครับ ว่ามีความสัมพันธ์ ชู้สาวเนี่ยกับสามีของตนนะครับ ดังนั้นเนี่ยสามีของตนเนี่ยจะไปลักลอบมีคนอื่น หรือไปมีกิ๊กโดยที่ไม่เปิดเผยกับบุคคลภายนอกเนี่ยกรณีแบบนี้ฝ่ายหญิงกลับฟ้องร้องไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับเป็นหลักกฎหมายที่ผมเห็นว่านะครับ อาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าเป็นการเลือกปฏิบัติระหว่างชายกับหญิงนะครับ